ดาวพฤหัสย้าย ยี่สิบสาม ธันวาหกแปด ราศีเมษจะเป็นอย่างไร ราศีเมษธาตุไฟ การงาน เน้นในเรื่องติดต่อสื่อสาร การเจรจา การขาย การตลาด หรือการสร้างเครือข่ายสังคม ได้เดินทางระยะสั้น ประสานงาน อบรม ออกงานอีเวนต์ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม การเงินไม่ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด แต่มีความมั่นคง มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่ม จากช่องทางใหม่ที่มาจากการสื่อสารหรือทักษะที่เรียนรู้ เช่น การรับงานฟรีแลนซ์ การสอน การเขียน การลงทุนไปกับการศึกษา การเดินทาง อุปกรณ์สื่อสาร ยานพาหนะ ซึ่งเป็นการลงทุนและจะนำผลตอบแทนกลับมา กระแสเงินสดจะหมุนเวียนเร็วขึ้น ต้องวางแผนจัดการให้ดี คนมีคู่ความสัมพันธ์จะดีขึ้น เพราะเปิดใจสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ หากเข้าใจผิดกันก็จะคลี่คลายได้ ควรหาเวลาท่องเที่ยวร่วมกัน ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ คนโสดได้เจอคนถูกใจในชีวิตประจำวัน จากการเรียนคอร์สเดียวกัน ในระหว่างเดินทาง จากแอปสื่อสาร หรือผ่านเครือข่ายเพื่อน เริ่มจากการเป็นเพื่อนที่คุยถูกคอกัน มีความคิดคล้ายกัน หรือมีเรื่องให้แลกเปลี่ยนกัน ดาวพฤหัสจะเปิดโอกาสทองในการเรียนรู้และสื่อสาร เป็นกุญแจสำคัญในการขยายโอกาสด้านการงาน การเงิน และการพบเจอคนรักที่ดีครับ เมษคล่องแคล่วว่องไว อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อิสระในความคิดเห็นและการสื่อสาร มองโลกในแง่ดี เป็นที่รักในสังคม เมษต้องขยายโลกภายใน ฝึกสมาธิ ขยายดวงจิต ก็จะบรรลุที่สุดของดวงใจ แสงแห่งดวงดาว